สวัสดีครับสำหรับโครงการของผมนะครับจะเป็นแผนที่แสดงศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์นะครับของประเทศไทยประจำปี 2565 นะครับ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ทำไมค่าไฟถึงแพงนะครับสาเหตุที่ค่าไฟแพงขึ้นนะครับเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานนะครับปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปร FT เนื่องจากประเทศไทยนะครับยังนำเข้าพลังงานส่วนมากนะครับมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งในสภาวะปัจจุบันนะครับกำลังผลิต ก๊าซธรรมชาติในประเทศเพื่อนบ้านนั้นนะครับลดลงจากเดิมและค่าต้นทุนยังเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ รวมถึงสถานการณ์ของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับต่อค่าผันแปรของก๊าซธรรมชาติในภูมิภาค เอเชียอีกด้วย ส่งผลให้ประชาชนไทยนะครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้น การจัดทำแผนที่แสดงศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทยในปี 2565 ขึ้น นี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการจัดตั้งโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดต้นทุนในการนำเข้าและผลิตไฟฟ้าในระยะยาวนะครับ ขั้นตอนนะครับการสร้างชั้นข้อมูลนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะนำเข้า layer Google Map ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นฐานและพิกัดในชั้นข้อมูลนะครับ
ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นการ นำเข้าไฟล์ raster นะครับ โดยจะเป็นข้อมูลแสดงแผนที่ศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทยปี 2565 นะครับ ให้เรากด add นะครับ เมื่อ add ให้เรากด add เข้าไปนะครับ เมื่อเรา add เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการกด add เข้าไปนะครับ เมื่อเรากด add เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกขวาที่ layer นะครับ นี่ครับ กดคลิกขวาที่ layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นให้เรากดตรงproperty นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ symbology นะครับ ในช่อง render type นะครับ ให้กด single blend นะครับPseudo color นะครับ เลือกสีที่ต้องการเลยนะครับ หลังจากเลือกสีนะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ที่โหมดนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนลงมาที่โหมดแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Quantile นะครับ แล้วกด Classify นะครับ กด Apply หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสร้างนะครับ contour นะครับ เพื่อให้แผนที่แสดง layer ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โดยให้เรากดที่ Raster อีกครั้งนะครับ แล้วก็กด extraction นะครับ แล้วก็กด contour นะครับ จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อของattribute name นะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับ ในกรณีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น nn นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเปลี่ยน contour line นะครับ ให้เป็น 0.01 นะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากที่สุด จากนั้นเซฟไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่ง ที่ต้องการจะบันทึกนะครับ หลังจากกดบันทึกนะครับ และให้เรากด run ได้เลยนะครับ เมื่อ run เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ ครับหลังจากรันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนู Contour นะครับ คลิกขวานะครับ Property จะขึ้นมาหน้าตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นgraduate นะครับ หลังจากนั้นกดเลือก value นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากด classify นะครับ เมื่อข้อมูลขึ้นมาแล้วให้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับให้เรานำเข้าแผนที่ขอบเขตของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับขั้นตอนนี้จะทำเหมือนกันกับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเลือกแผนที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้ามา หลังจากนั้นให้เรากดเปิดนะครับ เมื่อเรากดเปิดแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เรากด add เข้าไปครับ นี่ครับเราก็จะได้แผนที่ขอบเขตของแต่ละจังหวัดมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ property เหมือนเคยนะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ ก็จะเลือกสีที่เราเลือกไว้ให้ปรับopacity นะครับ ลงเป็น0นะครับ หลังจากนั้นให้กด apply นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วเราก็จะได้ตามนี้เลยครับ ซึ่งจะแสดงปริมาณรังสีของดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบมายังพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับ แค่เท่านี้เองครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วครับ ส่วนการนำเสนอชั้นข้อมูลนะครับ จากแผนที่แสดงศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทยนะครับ ในปี 2565 ครับ แสดงให้เห็นถึงความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์นะครับ ที่ตกกระทบมายังประเทศไทยนะครับ ประจำปี 2565 นะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เหมาะสมในการสร้างโรงงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับ นั้นมีอยู่ 2 ระดับนะครับ ที่จะสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยพื้นที่ที่มีค่ารังสีเฉลี่ยสูงที่สุดนะครับ คือ 19 mj ต่อ m กำลังสองนะครับ เป็นพื้นที่บางส่วนของพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ เกือบทั้งหมด และมีพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันบริเวณชายฝั่งครับ ซึ่งสรุปได้ว่าพื้นที่ที่จะสามารถใช้ศักยภาพจากรังสีดวงอาทิตย์ได้ดีที่สุดนั้นก็คือพื้นที่ภาคกลางบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ เกือบทั้งหมดส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับจำเป็นการไม่คุ้มค่าในการลงทุนนะครับ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างนะครับ จากภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ ส่วนพื้นที่รองลงมานะครับ ก็คือพื้นที่ที่มีค่าเฉลี่ยรังสี 18 mj ต่อ m กำลังสองนะครับ คือพื้นที่ทั้งหมดของภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนกลางและตอนล่างนะครับ ซึ่งค่าความเข้มของรังสีนะครับ ไม่ได้ห่างจากพื้นที่ที่มีความเข้มข้นมากที่สุดนะครับ จึงคุ้มค่าต่อการลงทุนและเป็นทางเลือกใหม่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับ และยังจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของคนในประเทศลงได้นะครับ ครับท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับ ตระหนักถึงภาวะโลกร้อนนะครับ ลดการใช้พลังงานนะครับ แล้วก็หันมาใช้พลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อรักษาประเทศไทยของเราและก็โลกใบนี้ให้ยั่งยืนต่อไปนะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ